เฮ้ยมีเป้าหมายหนึ่งตัวเหมือนจะเข้าไปแล้วครับทุกคนโดดเรียบร้อย เช็คทีละตัวครับ พยายามอย่าทำมันตายนะ เอ้าเฮ้ยทุกคน
คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาคำหยาบคาย อย่างเช่นคำว่า เหี้ย เหมาะสำหรับเด็กอายุ 13 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำเฮ้ย
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Grounded อีกแล้วนะครับในวันนี้เราก็มีเป้าหมายที่จะ มาตามหาเครื่องรางที่ได้จากตัวเพี้ยพวกนี้กันนะครับรู้สึกว่า เครื่องรางที่ได้จากเจ้าเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่หายากที่สุดละเราจะมาระบุแหล่งที่เราจะไปหากัน นี่นะครับคือเนื้อเพี้ยดิบ เนี่ยมันจะเดินอยู่กระจายทั่วแมปเลยนะดูสังเกตดูดีๆแต่ว่ามีจุดจุดหนึ่งที่ผมจะไปสร้างคือจุดประมาณบริเวณนี้นะครับผมจะไปสร้างกับดักมันแล้วก็รีด น้ำเพี้ยออกจากมันให้ได้ต้องให้เป็นเครื่องรางด้วยนะครับเครื่องรางนี้ก็จะมีโอกาส drop 1% เท่านั้นเอง สังเกตว่าที่ของเรา mark เนี่ยมันจะอยู่กลางน้ำพอดีเลย เดี๋ยวนะ มีตัวนี้ด้วยแฮะตัวนี้เราก็ต้องการนะครับเพราะว่าภารกิจของเรามุม ซ้ายบนเนี่ยมันให้ค่าไหลน้ำไปด้วยนั่นไง เราต้องฆ่ามันได้ตั้ง10ตัวเนี่ยตอนนี้ได้แค่5เองตายไปไซเวน มีเพื่อนอีกเปล่ามีเพื่อนก็มานะน้องนะ อีดอก โอเคช่วงนี้แหละครับเดี๋ยวจะทำการเคลียร์พื้นที่นะทุกคนก็จะใช้อาวุธเป็นอันนี้นะครับเป็นลูกบอลที่เราได้จาก broothe mother แบบติดเชื้อมาก็เคลียร์พื้นที่ไปเลย เคลียร์ได้เยอะสุด ประมาณนี้แล้วกัน นี่แบบที่สร้างเราก็จะใช้ประมาณบันไดครึ่งอันนะครับประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวขออนุญาตนะวางแผนก่อนมันก็น่าจะโดดออกอยู่ได้นะดูจากทรงละถ้าเราเริ่มจากตรงนี้ไม่น่าจะได้ ประมาณนี้แล้วกัน 3x3 งั้นถ้าไอ้บันไดนี้ไม่ได้ผมจะใช้เป็นหลังคา cover แทนอันนี้น่าจะได้ครับส่วนตรงมุมหลังคาผมก็จะปิดประมาณนี้นะทุกคนใส่เข้าไปนี่ก็เป็นคร่าวๆให้น้องแบบเดินขึ้นมาแล้วก็ตกลงไปในนี้น้องก็จะอยู่บริเวณในนี้นะทุกคนงั้นผมกันน้องออกนะผมก็จะเอากำแพงหญ้ามาปิดแบบนี้ด้วยแล้วกัน เพื่อความสบายใจ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับน้องก็จะเดินแบบขึ้นมาตรงนี้ก็ตกปั๊บแล้วเราจะลองเอาอาหารมาล่อมันทุกคน เราต้องตั้งเสาขึ้นมาเราจะทำเป็นเสาเห็ดแล้วกัน หรือว่าเป็นแท่นเห็ดดีนะ คิดว่า เป็นแท่นก็ดีไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมาได้หรือเปล่า ต้องลองนี่ครับผมก็จะตั้งเสาเห็ด ไว้สัก1 2 3 3เสา3เสาพอละ มานี้เลย โอเค ก็อันนี้ก็ไม่น่าจะใช้ละหญ้าตรงนี้วางไว้นี่ก่อนละกัน เราก็จะเอาอาหารมาล่อมันแล้วนะจ๊ะตอนนี้ อาหารของมันก็คือนี่ วาง อย่าหก พยายามอย่าให้หก เอ้ยอย่าล่วงดิเหรอ ตั้งไว้น้องรัก มันทำไมหกล่ะ มาแล้วมันทำไมหกมาเลย หกก็เก็บ เสียงน้องเดินอยู่ข้างๆครับเสียงเดินมาเต็มเลยแต่ว่าเรายังไม่รู้นะฮะตอนนี้เอาไว้ประมาณนี้นะฮะ ดูปฏิกิริยาก่อนนะครับตอนนี้น้องยังกลัวเรานะยังแบบวิ่งขึ้นไปแอบอยู่
I spy.
โอเคเดี๋ยวเรามาสร้างที่นอนแล้วก็มาดูผลตอนเช้ากันนะครับทุกคน เฮ้ยมีเป้าหมายหนึ่งตัวเหมือนจะเข้าไปแล้วครับทุกคนโดดเรียบร้อย มีไปแล้วนะจ๊ะ รู้สึกว่าเราต้องรอสักหลายๆตัวอุ้ยตัวนี้เจอเราแล้วโดดหนีแฮะ เฮ้ย น้องอยู่นี่น้องแอบกินด้วยเมื่อกี้นี้ผมเห็น เดี๋ยวผมต้องออกไปไกลๆดีกว่า ให้มันมาหลายๆตัว ไปทำอะไรดีวะอย่ารอเวลาเนี่ย ตื่นนอนนี่มันช่างลำบากจริงๆเดี๋ยววันนี้เราเนี่ยจะมาติดตาม กับดัก ของเพลี้ยที่เราได้ตั้งไว้นะครับเดี๋ยวนะอันนี้คือ
I spy.
สัตว์เลี้ยงผมใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่สัตว์เลี้ยงของผมนะทุกคนเพราะว่าผมเอาอาหารไปวางไว้บริเวณตรงเนี้ยเดี๋ยวไปดูกัน <laughs> บางทีมันอาจจะแอบไปกินแล้วก็ ออกมาเป็นได้นะครับนี่ไงหายไปหนึ่งอัน ผมวางไว้ทดสอบล่อเพี้ยนะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปตามหา เครื่องรางน้ำเพี้ยนะครับที่มันหายากมากๆก่อนอื่นจะขอแนะนำสถานะกายพันธุ์นะก็จะใส่ประมาณ2อันนี้เอาไว้ขโมยแล้วก็
I wonder if I could keep that aphid as a pet.
ไว้เสริมโชคของเราด้วยเดี๋ยวเราเดินทางไปที่กับดักกันเลยดีกว่า เครื่องรางเนี่ยมันมีหลายแบบนะครับแต่ละแบบก็ จะมีวิธีหาแตกต่างกันไปเพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเนี่ย เฮ้ยเพี้ยวจะออก โอเคเข้าไป ขออยู่ตรงนี้แล้วกัน คือเครื่องรางเนี่ยครับมี
Wonder if I could keep that aphid as a pet.
หลายแบบมากแต่ละแบบก็หายากแตกต่างกันไปแล้วแต่ใครจะหานะฮะ อนุญาตกันเช็คตัวนี้ไม่มี เช็คทีละตัวครับ พยายามอย่าทำมันตายนะ อ้าวเฮ้ยทุกคนเราได้ <laughs> เราได้แล้วอ่ะ คือเนี่ยหาง่ายนะครับ จะดูสิ ในสุด <laughs> ผมก็ได้แล้วทุกคนไม่ต้องไปตามหาแบบยากนะครับไอ้ส่วนนี้ผมก็จะขังมันไว้ในนี้แล้วกัน คือเมื่อวานนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเยอะกว่านี้นะที่มาตั้งกับดักไว้ ต่อไปเราก็จะไปหาที่เรายังไม่ได้ก็น่าจะมีพวก ขนอีกานะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขนอีกาเนี่ยเป็น EP หน้าแล้วกัน EP นี้มันน่าจะยาวพอแล้วเนาะงั้น part นี้ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปกันด้วย <laughs> ใช้ชีวิตกันเลยทีเดียวนะฮะก็อย่าลืมนะครับมาดูผมบ่อยๆช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนดูเลยสำหรับ EP นี้บ๊ายบาย